สวัสดีครับ ขอรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้เรามี plan จะไป IKEA เพราะครัวหลังบ้านเราเสร็จแล้ว เราจะไปดู top ครัว IKEA กัน แต่ก่อนไปนะครับ ก็ต้องมีการ เติมแต่งหน้าตานิดนึงนะคราวที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไปแล้วเกี่ยวกับตัว ครีมของ Cutepress นะครับที่เป็นตัวมาสก์ที่เอาไว้มาร์กตอนกลางคืน วันนี้เราจะมาดู ตัวอันนี้กัน ตัวนี้เนี่ยมันคือกันแดดบวก tone up bright ขึ้น1 step ของ Cutepress นะครับ วันนี้ผมก็จะทาตัวนี้แทน ปกติผมใช้เป็นรองพื้นตัวตบใช่ไหม วันนี้เราจะลองเป็นตัวนี้แทน ดูว่า 1 วันที่ IKEA เอาอยู่ไหม เนื้อครีมมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย อันนี้เขาป้ายไป ต้องบอกว่าผม ทาครีมอะไรหมดแล้ว แล้วก็ลงเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนหน้านี้ผมลงแค่ตัวที่เป็นโทนเนอร์กับเซรั่มลงไป เดี๋ยวเราค่อยมาเซ็ตผม ได้นะเนี่ย ไม่เหนียว ซึมเนี่ย ตบ โอ้ย ในส่วนของทรงผม ผมก็จะไม่ไปทำอะไรมันเยอะ เพราะตอนนี้ผมเรา ยาวแล้วมันจัดทรงยาก ต้องบอกว่าผมเนี่ย ผมไม่ตัดมาร่วมประมาณ2 เดือนแล้วนะ คือผมมันยาวแล้วต้องบอกว่าผมของผมเนี่ยมันหนานะ พอมันยาวแล้วมันก็เลยจะทิ้งตัวลงมา มันหนัก ก็จัดทรงยากนิดนึง พร้อม Let's go ตอนนี้เราก็ถึง IKEA แล้วครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะเดินไป แผนกห้องครัวกัน นะครับ ก่อนมานี่ผมก็ได้มีการ วัดขนาด ของ เคาน์เตอร์ครัวที่บ้านที่ทำได้นะ เพราะว่าเรามีให้ช่างติดกระเบื้องผนังไปแล้ว แล้วก็ มี พวกตำแหน่งท่อน้ำต่างๆนะครับ ถ้าใครเคยไปดู EP ที่ เท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> EP ที่ 13 ที่ผม ได้ไปดูของ IKEA มานะ วันเนี้ยเราก็ถึงเวลามาดูครัวจริงๆแล้ว ใน EP ที่ 13 เนี่ยเรามาดูแค่พวก ตำแหน่งการวางระบบนะ วางท่อน้ำปลั๊กไฟต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ ครัว IKEA ที่เราจะสั่งไปลงนะ ก็ได้ตำแหน่งแล้ว วันนี้เราจะมาเลือกหน้าบานเคาน์เตอร์ IKEA กัน ตอนนี้เรามาถึงโซนครัวแล้ว พอดีพวกเราลืมเอาตลับเมตรมานะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ เอา อันนี้มาต่อกัน ตอนนี้นะครับ ครัวในบ้านเป็นสไตล์มูจิ ครัวหลังบ้านเป็นยุโรป
หรือจะเอาเล็กหรือจะเต้าเล็ก
Timeless เอาเล็กไม่เอาชอบหัวใหญ่อย่างนี้
เนี่ย สิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่ได้มันมักจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
โมงนะเขาปิด5 โมงใช่ไหม
ปิดคิวที่จริงปิดตั้งแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ปิดตั้งแต่เต็มตั้งแต่4 โมงแล้ว4 โมงก็เริ่มเต็มแล้ว
ปิด
อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็วันนี้ก็ถือว่ามาเอาพื้นที่เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นพวกท่อน้ำอะไรด้วยก็ได้แต่พวกรับน้ำโอเค
คือมาตั้งแต่บ่าย 3 เดินดูตัวอย่างไม่รู้ต้องจองคิวไง
ตอนนี้คือเฟลมาก คือมัวแต่เดินดูไง แผนกออกแบบมันปิด ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เขาปิดตั้งแต่4 โมง ซึ่ง EP 13 ก็เคยมาแล้วรอบนึง ทำไมจำไม่ได้ ทำไมไม่จำไม่ได้ ก็พนักงานก็ให้ผม จองผ่านออนไลน์ แล้วก็จองวันเวลาแล้วก็มาตามเวลา เขาบอกว่ามันจะดีกว่าการ walk in ดูการแต่งตัวมาเหมือนเดิม <laughs> คงรู้สึกเดิม อันนี้เริ่มมาถูกฤดูมากขึ้น จากเดิมทีฤดูหนาว อันนี้มาฤดูร้อน พรุ่งนี้มานี่แบบใส่ไม่แต่งผมแล้ว ไม่เซ็ตผมแล้ว จะมาเสื้อยืดธรรมดา มาแบบนี้ พรุ่งนี้มาแบบนี้ มาแบบนี้
มาเนี่ย
พรุ่งนี้มาแบบนี้
ได้งานไปไงล่ะกว่ามึงจะแต่งตัวกว่าจะออกมากว่าจะถึงเฮียเขาปิด
พรุ่งนี้มาแบบนี้ รีบเดินเลยครับ รีบเดินเลยครับ วันนี้ก็มา IKEA รอบที่2 หลังจากรอบที่แล้วที่เรามาแล้ว แผนกออกแบบเขาปิด เราไม่ได้จองล่วงหน้าก่อน วันนี้เราก็เลย โทรมา ก็ไม่ได้จองเหมือนเดิม แต่ถามพนักงานเขาว่าวันนี้มีคิวว่างไหม เขาบอกว่า หลังบ่าย2 โมงสามารถ walk in ได้ ตอนนี้บ่าย2 โมงก็เลยมาถึงพอดี เดี๋ยวมาดูว่าจะมีคิวว่างไหม แล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึง แผนกออกแบบครัวแล้ว นะครับ ก็ต้องนั่งรอ พนักงานนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีพนักงานเลย มีอยู่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้พนักงานแล้วก็ให้ผมมาวาดแบบแปลน เพื่อเขาจะได้ไปขึ้นในคอมพิวเตอร์ให้
อ่าโอเคพี่
มาดูฝีมือการวาดผม จะออกมา ดูได้เปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แบบเราก็เสร็จแล้วครับ รอพนักงานเขาปริ้นออกมาให้นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ย ไปตัดสินใจ <laughs> ไปนั่งดู แล้วก็ ตอนเราจะสั่งซื้อเราก็เอาใบเนี้ยมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาจะออกมาเท่าไหร่บ้าง ตอนนี้ผมก็ได้ใบราคามาเรียบร้อย ราคาเบ็ดเสร็จเราอยู่ที่ 42,884 บาท ตอนนี้ผมก็ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาสรุปหลังจากที่ผมได้ไปคุยกับ ทางเจ้าหน้าที่ของ IKEA นะครับ เพื่อให้เขาออกแบบตัว top เคาน์เตอร์ที่เราเลือกเอาไว้ มันมีจุดหนึ่งที่ผมพลาด <laughs> คือ ที่ผมให้ช่างเขาปูกระเบื้องหลังบ้านไว้ใช่ไหมครับ เพราะเราปูเผื่อไว้แล้ว เผื่อไว้ว่ากะว่าพอเคาน์เตอร์ครัวมาปั๊บเราก็จะใส่พอดีช่อง ตอนนั้นเนี่ยผมโทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่ IKEA เขาบอกว่า top เนี่ย มันสูงจากพื้น 85 เซน เซนผมนะ มันต้อง 90 เซนสิ เพราะว่าผมก็เคยออกแบบครัวตัวเองแหละ เคยออกแบบครัวตัวเองมาก่อน ครัวในบ้านเนี่ย ก็จำได้ว่ามาตรฐานของพวก เคาน์เตอร์ครัวมันจะอยู่ที่ 90 เซนนะ ผมก็ จะบอกช่างตอนแรกว่าให้ช่างเขาวัดพวก ตอนแรกผมก็จะบอกช่างแล้วว่าให้เขาวัดเผื่อไปเลยเป็น 90 เซน แต่ช่างก็บอกว่า ถ้าเผื่อ 90 เซนแล้ว top มันแค่ 85 เนี่ย มันจะเหลือ gap ห่างตั้ง 5 เซนนะ ต้องบอกว่าเราเชื่อ call center IKEA แล้วกัน เราก็เลยวัดเผื่อไปที่ 86 เผื่อไว้เซนหนึ่ง ปรากฏว่าวันนี้ไป IKEA ครับ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า 85 คือยังไม่รวมตัวรองข้างล่าง มันจะมีตัวรองข้างล่างที่เพิ่มมาประมาณ 5 เซนนะ ซึ่งต้องใช้ขาดไม่ได้ เป็นตัวพื้นมันอะ เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 โอ้ what the fuck <laughs> คือ มันไม่ทันแล้วอะ ถ้าจะให้มันรื้อกระเบื้องตรงผนัง หรือจะเอาตัวลูกหนูมากรีด ก็ยากว่าต้องตัดให้ตรงมากๆนะ มันมีวิธีแก้วิธีไหนบ้าง ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ว่ากระเบื้องผนังเนี่ยของผมมันหนามาประมาณเซนเดียวอะ ถ้าเราไม่ต้องวาง top IKEA ชนผนังได้ไหม คือเราวางชนกับกระเบื้องไปเลย มันอาจจะเหลือร่องอยู่ประมาณ 1 เซนเนี่ย และไอ้1เซนเนี่ย เราก็อาจจะไปหา อะไรที่มาปิดได้ เจ้าที่เขาก็ บอกว่า วิธีนี้ก็ได้นะ ถ้า ความหนาของกระเบื้องมันไม่ได้หนาเกิน 1.5 เซน พอออกแบบมาเรื่อยๆ มาเจอกับดักตัวที่2 ก็คือตัว บริเวณเตา เตาที่ผมมีเนี่ย มันหน้ากว้าง 75 เซน นะครับ เตาของเมกกว้าง 75 เซน นะ ยาว อันนี้เรียกยาวเลย <laughs> ยาว 75 เซน กว้าง 45 เซน พอมันไปวางบน top IKEA ซึ่ง top IKEA ตรงบริเวณของไอตัวที่วางเตาแล้วใส่เตาอบอ่ะ มันอยู่ที่ 60 เซน ก็คือมันใหญ่เกิน มันวางไม่ได้ ดังนั้นทางแก้ผมวันนี้มีวิธีเดียวคือผมต้องไปซื้อเตาแก๊สข้างบนมาใหม่ ส่วนตู้อบก็คือผมไม่มีอยู่แล้วไง ผมก็ต้องไปซื้อตู้อบอยู่แล้ว ผมก็เลยตีราคาดูว่าถ้าเราซื้อเตาแก๊สใหม่กับซื้อตู้อบใหม่ ราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ กับเราไปซื้อเป็นแบบเตาสำเร็จเลยที่มันจะเป็นเตาแก๊สข้างบน แล้วข้างล่างมันจะเป็นตู้อบ มันจะเท่าไหร่ สรุปแล้วเนี่ย ถ้าซื้อเป็นเตาเบ็ดเสร็จ คือเป็นเตาข้างบน เป็นแก๊สแล้วก็มีเตาอบอยู่ตรงฐานเลยเนี่ย มันถูกกว่าเราไปซื้อแยก2ชิ้น เพราะเราซื้อแยก2ชิ้นมันยังไม่รวมตัวตู้ไม้ IKEA ใช่ป่ะ ที่เป็นตัวเฟรมเอามาใส่ มันก็คือแพงกว่า ผมก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาออกแบบมาเป็น2แบบ เพื่อเราจะได้เทียบ range ของราคาได้ว่าราคามัน diff กันอยู่เท่าไหร่ คำนวณมาแล้ว ปรากฏว่าไปซื้อเป็นเตาสำเร็จเลย มันถูกกว่านะครับ ถูกกว่าประมาณ 10,000 บาท ก็เลยอ่ะ ครัวเราก็น่าต้องออกมา <laughs> หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นคอแต่งบ้านเหมือนกัน หรือกำลังทำบ้าน หรือมาดูคลิปผม เพราะว่าลุ้นไปด้วยกัน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Bikbenlee ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ